สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอบ้านสวนในฝันของหลายๆท่านให้รับชมและจับจองกันนะคะ โรงผลไม้ไว้เต็มพื้นที่ค่ะ พร้อมมีบ้านพักสำหรับการอยู่อาศัยหนึ่งหลังค่ะ เป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ มีทั้งไม้ผล ไม้ประดับ ไม้ดอกนะคะ มีบ่อบัวด้วยค่ะทุกท่าน บนพื้นที่นะคะได้มีต้นทุเรียน ยี่สิบ ต้นค่ะ มีเงาะ สอง ต้นนะคะ และมีมังคุด สี่ถึงห้า ต้นด้วยกันค่ะ อยู่ในแหล่งของชุมชนนะคะ มีไฟฟ้า มีประปาครบเลยค่ะ เหมาะสำหรับการอยู่แนวสไตล์บ้านสวนเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ พื้นที่ขนาด สามร้อยสามสิบเจ็ด ตารางวาค่ะ แปลงนี้ราคา หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาท ต่อรองได้นะคะ ที่ดินโฉนดครุฑแดงค่ะ อยู่ที่บ้านวังจันทร์ อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยองนะคะ ใกล้ สามสี่สี่ แค่ ห้า กิโลเมตรเท่านั้น มีบ้านพักหนึ่งหลัง มีโรงจอดรถ และมีห้องเก็บของด้วยค่ะ สนใจติดต่อสอบถามหรือสนใจนัดชมพื้นที่ท่านติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ แอดไลน์ตามเบอร์โทรศัพท์ได้ค่ะ เพื่อสอบถามรายละเอียดโดยตรงจากผู้ขาย JK โนเพียงนำเสนอให้ชมเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ